สวัสดีค่ะโยคะครูเคทกลับมาแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานค่ะ ตอนนี้นะคะ เริ่มต้นปีใหม่ปี 2022 ค่ะ อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาฝึกโยคะด้วยการแบบโยคะง่ายๆ บิดขี้เกียจสบายๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ มีเวลาน้อย แล้วก็เร่งรีบกับการทำงานนะคะ หรือคนที่ เล่นโทรศัพท์นานๆ แล้วปวดข้อบ่าไหล่นะคะ แล้วก็คนนั่งทำงานนานๆนะคะ ก่อนไปทำงานหรือกลับจากทำงานแล้วนะคะ แค่ 10 หรือ 15 นาทีนะคะ สะดวกสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ ใครที่พร้อมแล้วนะคะ มาฝึกโยคะด้วยกันค่ะ มาบิดขี้เกียจด้วยกันนะคะ หามุมสงบของตัวเองนะคะ แล้วเรามาฝึกด้วยกันค่ะ นั่งอยู่ในท่าสบายนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ วาดแขนขึ้น หายใจออกยาวค่ะ ค่อยๆผ่อนแขนลง หายใจเข้าอีกครั้งลึกๆค่ะ วาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ไขว้นะคะ แขนไปด้านหน้าค่ะ ขวาหรือซ้ายนะคะ อยู่ด้านบนก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครถนัดด้านไหนก่อนนะคะ พันกันได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ หรือจะแค่เอาข้อศอกซ้อนกันเฉยๆก็ได้นะคะ แล้วหายใจเข้าค่ะ ลึกๆค่ะ ยกมือยกข้อศอกขึ้นสูงๆค่ะ แล้วหายใจออกยาวๆ ค่อยๆโก่งหลังไปทางด้านหลังแล้วดึงข้อศอกนะคะ เข้าหาลำตัวให้ยืด คลายสะบักด้านหลังนะคะ คลายช่วงกระดูกด้านหลังค่ะ หายใจเข้าอีกครั้งลึกๆค่ะ ดึงข้อศอกนะคะ มือขึ้นไปหาเพดาน แล้วหายใจออกค่ะยาวๆ โก่งหลัง ข้อศอกชิดลำตัวค่ะ ครั้งหนึ่งหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว คราวนี้หายใจเข้าค่ะวาดแขนทั้งสองขึ้น หายใจออกค่ะวางมือไปด้านหลังนะคะปลายนิ้วมือชี้เข้าหาลำตัวค่ะคราวนี้นะคะยืดด้านหน้าบ้างนะคะหายใจเข้าค่ะยกอกขึ้นนะคะเมื่อกี้เรายืดด้านหลังแล้วคราวนี้ยืดด้านหน้าค่ะ ดึงหน้าอกขึ้นหายใจเข้าลึกประคองลำคอไว้ หายใจออกค่ะงอข้อศอกงอลำตัวเก็บคางชิดอก ใจอีกครั้งนะคะเข้าลึกๆ หายใจออกยาว โอเคค่ะ กลับมานั่งตรงกลางนะคะหายใจเข้าวาดแขนขึ้นลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าค่ะวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะคราวนี้สลับนะคะอีกข้างหนึ่งซ้อนแขนสลับกัน ค่ะ หายใจเข้าค่ะดึงข้อศอกขึ้น สะโพกยังติดอยู่ที่พื้นนะคะหายใจออกยาวค่อยๆโก่งหลังนะคะคลายสะบักด้านหลังให้ยืดค่ะ เก็บข้อศอกนะคะชิดลำตัวคางชิดอก หายใจเข้าค่ะดึงข้อศอกขึ้น และหายใจออกค่ะ ค่อยๆงอลำตัวด้านหลังโก่งหลังข้อศอกชิดลำตัว หายใจเข้าค่ะยกข้อศอกขึ้นค่ะจะได้ยืดนะคะคลายสะบักด้านหลัง หายใจออกค่ะเก็บข้อศอกค่ะชิดติดลำตัว คราวนี้ค่อยๆคลายค่ะหายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ วางมือด้านหลังค่ะ เหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าค่ะยกอกขึ้นค่ะบีบสะบักเข้าหากันประคองลำคอไว้มองด้านบน หายใจออกค่ะค่อยๆงอข้อศอกนะคะโก่งหลังเก็บคางชิดอก หายใจเข้าค่ะยืดอกขึ้นนะคะหรือใครอยากจะไปต่ออีกนิดนึงยกสะโพกนะคะประคองลำคอไว้ หายใจออกค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะคราวนี้มายืดช่วงขากันบ้างนะคะคลายยืดนะคะช่วงแฮมสตริงใต้ขาค่ะ เปิดออกไปนะคะเป็นรูปตัว L ค่ะ แล้วเฟล็กปลายเท้านะคะเข้าหาลำตัวค่ะหันสะดือนะคะเข้าหานิ้วโป้งเท้าค่ะท่านี้ถ้าใครรู้สึกว่าตึงนะคะใช้ผ้าค่ะรองเข่าไว้ได้นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะค่อยๆพับลำตัวค่ะได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะรู้สึกว่าตึง ตึงประมาณไหนให้หยุดอยู่ตรงนั้นนะคะอย่าฝืนร่างกายไม่ต้องไปเพิ่มนะคะหยุดแค่ตรงนั้นแล้วโฟลว์ลมหายใจตัวเองค่ะ เข้าให้ลึกออกให้ยาวจะรู้สึกนะคะเส้นแฮมสตริงของเรานะคะได้ยืดนะคะแต่ประคองเอาไว้ด้วยการเฟล็กปลายเท้าเข้าหาลำตัวค่ะ โฟลว์ลมหายใจเข้าออกให้สม่ำเสมอ โอเคค่ะจากนั้นยกลำตัวขึ้นค่ะหายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะวางมือลงนะคะหายใจเข้าวาดแขนขึ้นยกมือด้านซ้ายขึ้นค่ะตามองออกไปทางด้านซ้าย หายใจออกค่ะค่อยๆเอนลำตัวค่ะมาทางด้านขวา ไปได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะหรือเอาแค่ ยืดให้ร่างกายพอสบายนะคะอย่าไปฝืน เข้าให้ลึกและออกให้ยาว หายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลางค่ะวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะวางมือด้านหน้าค่ะคราวนี้ค่อยๆเดินมือค่ะ สะโพกนะคะยังติดอยู่ที่พื้นไม่ให้สะโพกลอยนะคะรู้สึกว่ายืดไปได้แค่ไหนรู้สึกตึงมากแล้วหยุดแค่นั้นค่ะใช้ผ้าหรือหมอนนะคะมาประคองเอาไว้สบายๆค่ะไม่ต้องฝืนร่างกาย เปิดเพลงคลอเบาๆนะคะให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายสักนิดนึง แล้วโฟลว์ลมหายใจของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะจากนั้นกลับขึ้นมาค่ะ แล้วคราวนี้นะคะใช้เท้าที่ยื่นออกไปนะคะเก็บเข้ามาเป็นนั่งขัดสมาธินะคะ คราวนี้หายใจเข้าวาดแขนขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะวางมือด้านหน้าคราวนี้มายืดนะคะคลายช่วงสะโพกนะคะเอ็นข้อต่อสะโพกของเราให้มันยืดผ่อนคลายสำหรับคนนั่งทำงานนานๆนะคะค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ สะโพกไม่ลอยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ค่อยๆวางข้อศอกวางลำตัวให้รู้สึกว่าผ่อนน้ำหนักลงมาเรื่อยๆนะคะเราจะรู้สึกว่าช่วงขาแฮมสตริงด้านในนะคะค่อยๆยืดออกค่ะ โอเค แล้วโฟลว์ลมหายใจของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะหายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว จากนั้นค่อยๆเดินมือขึ้นมาค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าท่านี้สบายนะคะ ทำต่ออีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ โอเค คราวนี้เรามาสลับข้างค่ะ เก็บเท้าเอาเข้าด้านในนะคะ ของเคทยื่นเท้าซ้ายออกไปด้านนอกค่ะ เป็นรูปตัว L เหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ ค่อยๆเดินมือผ่อนลำตัวลง เปิดปลายเท้าเข้าหาลำตัว หายใจเข้าให้ลึก สังเกตร่างกาย หายใจออกยาวๆ เข้าอีกครั้งให้ลึก และออกยาวๆ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าค่ะวัดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ วางมือลงค่ะ หายใจเข้าลึก ตามองออกไปทางด้านขวา หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอนลำตัวไปทางด้านซ้าย ยืดสีข้างด้านขวา เข้าให้ลึก ออกให้ยาว เข้าอีกครั้งลึกๆ ออกยาว หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา วัดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ยาวๆ แล้วค่อยๆเดินไปทางด้านหน้าค่ะ สังเกตนะคะ ช่วงสะโพก ช่วงเอ็นใต้ขานะคะ ที่เรายืดเอาไว้นะคะ สังเกตเรียนรู้ร่างกายของตัวเองนะคะ ไปพร้อมกับท่าที่เรานะคะ อยู่ในขณะนี้นะคะ ทุกลมหายใจออกนะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย โอเค ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ คราวนี้เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้าบ้างค่ะ ยืดคลายสะโพกนะคะ กล้ามเนื้อต้นขา ข้อต่อสะโพกค่ะ หายใจเข้าวัดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆวางมือด้านหน้า เดินมือไปค่ะ ค่อยๆพับลำตัวลง ได้แค่ไหนแค่นั้น วางหมอนวางผ้าด้านหน้านะคะ ให้สะโพกนะคะ ค่อยๆยืดคลาย เราได้ไปนวดตัวนะคะ แต่นี้เราทำเองที่บ้านสบายๆค่ะ ทำบนที่นอนก็ได้ค่ะ สำหรับบางท่านะคะ ค่อยๆยืดทีละนิดทีละนิด วันละ5นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเวลานะคะ เอาเฉพาะบางท่าที่เราชอบก็ได้ค่ะ จะได้รู้สึกว่ายืดสักนิดนึง โอเค หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกคลายท่าค่ะ โอเค เดี๋ยวคราวนี้นะคะ มาท่าคลานเข่าค่ะ วางฝ่ามือนะคะ กระจายนิ้วมือให้กว้างๆค่ะ เข่าข้อมือนะคะ อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ กว้างเท่าระดับสะโพกของตัวเองนะคะ แล้วหายใจเข้าค่ะ หย่อนท้อง โด่งสะโพกค่ะ เปิดหน้าอกนะคะ ตามองไปทางด้านหน้า หายใจออกค่อยๆโก่งหลังม้วนก้นกบค่ะ เก็บคางชิดอก โก่งหลังให้สุด ยืดผลักฝ่ามือลงไปให้สุดค่ะ หายใจเข้าอีกครั้งค่ะ หย่อนท้อง เปิดอก หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าอีกครั้ง หย่อนท้อง โด่งสะโพก หายใจออกค่ะ ค่อยๆโก่งหลัง ผลักฝ่ามือ เก็บคางชิดอกนะคะ ยืดสะบักขึ้นหาเพดาน โฟลว์ลมหายใจของตัวเองเอาไว้นะคะ คราวนี้เรามายืดบิดขี้เกียจค่ะ ซ้ายขวานะคะ ไปช้าๆ ทีละนิดค่ะ ค่อยๆบิดสะโพกไปซ้ายขวานะคะ ยืดสีข้าง รู้สึกสบายมากเลยค่ะท่านี้ ฝ่ามือกระจายเอาไว้นะคะ รับน้ำหนักในการทรงตัวของร่างกาย จะได้ไม่ปวดข้อมือค่ะ หายใจเข้าค่ะ หย่อนท้องอีกครั้งหนึ่ง แล้วหายใจออกคราวนี้นะคะ เก็บนิ้วโป้งเท้าเข้าหากันเปิดเข่าออกค่ะ ลงในท่าชายโพสยืดแขนไปทางด้านหน้าค่ะ วางคางลง วางหน้าผากลงนะคะ หรือใครรู้สึกว่าไม่สบายในท่านี้นะคะ ตะแคงลำตัวนะคะ ตะแคง หน้านะคะ ออกด้านข้างก็ได้ หรือมือวางนะคะ ด้านข้างลำตัว แล้วหย่อนสะโพกลง สบายๆ ท่านี้นะคะ จะยืดคลายนะคะ ช่วงสะโพกช่วงหลังของเรานะคะ แล้วก็ใครที่มีอาการนะคะ ปวดนะคะ ช่วงหลังล่างจะช่วยได้ดีมากเลยค่ะ อยู่ในท่านี้นะคะ แล้วก็เปิดเพลงคลอเบาๆค่ะ สบายมาก หันด้านซ้ายที หันด้านขวาทีนะคะ แล้วโฟลว์ลมหายใจไปเรื่อยๆนะคะ เข้าออกให้สม่ำเสมอ โอเคค่ะ ค่อยโยกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หย่อนท้อง หายใจออกค่ะยาว จากนั้นตั้งปลายเท้านะคะ แล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้นค่ะ ไปที่ท่า downward facing dog นะคะ ใครรู้สึกว่า ถ้าตึงนะคะ ค่อยๆงอเข่าก่อนก็ได้นะคะ เรายกส้นเท้าซ้ายขวาค่ะ ค่อยๆยืดนะคะ ยืดได้ตั้งแต่ปลายนิ้วมือจนถึงส้นเท้าปลายเท้าเลยนะคะ ในท่านี้ แล้วค่อยๆวางเข่าลงค่ะ เปิดเข่าออกค่ะ เก็บนิ้วโป้งเท้าชิดกันแล้วลงไปในท่าชายโพสยืดลำแขนออกให้สุด วางคางลง ท่านี้ถ้าใครรู้สึกว่าตึงไปนะคะ เก็บมือค่ะ ตะแคง หน้านะคะ ออกด้านข้างได้ค่ะ จากนั้นค่อยๆยกลำตัวค่ะ กลับขึ้นมา นี่แหละค่ะ แค่ประมาณนี้ หรือใครจะไปต่ออีกนิดนึงนะคะ ลงไปในท่านอนนะคะ คราวนี้ดึงเข่านะคะ ทั้งสองข้างค่ะ เข้าหาลำตัวเกร็งด้านซ้ายด้านขวาค่ะ หรือเก็บข้างชิดอกนะคะเกร็งด้านหน้าด้านหลังค่ะ นวดแผ่นหลัง สบายๆท่านี้นะคะ โอเค นี่แหละค่ะ ท่าบิดขี้เกียจทั้งหมดนะคะ วันนี้จากนั้นนะคะค่อยๆ คลายลำตัวค่ะ เปิดเท้าออกกางแขนออกนะคะ นอนผ่อนคลายสักพักหนึ่งสำหรับคนที่มีเวลานะคะ แล้วค่อยๆหลับตาลงนะคะ อยู่กับตัวเองสักครู่ โฟลว์ลมหายใจนะคะ เข้าออกให้สม่ำเสมอ ทุกลมหายใจออกให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายและผ่อนคลาย สำหรับโยคะบิดขี้เกียจวันนี้จบลงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดมาฝึกโยคะด้วยกันคราวหน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย